มายเลขยี่สิบสอง
เอาเดี๋ยวเรามาดู
ธีรพงษ์
รายชื่อผู้เล่นของทางด้านสงขลา
ยังดี
เอฟซีนะครับผู้รักษาประตูครับใช้เป็นทางด้านของ
หมายเลขยี่ หมายเลขสามสิบแปด พิรวาน
ศรวัตร
เรื่องช่วย
โพสมันครับหมายเลขสามครับเป็นทางด้านของเอเมอร์สันเปโซโตนะครับหมายเลขห้าเป็นทางด้านอับดุลฮาฟิส
ของปัดนิทาน พวงแก้ว และเลขสี่สิบหก สรวัตรโพสมัน
นิดบูนะครับและก็หมายเลขเก้าเป็น
ปัตตานีเอฟซี
โจนาธานเบนาโดหมายเลขสิบครับเป็นทางด้านโรมิโลลิซาโซครับหมายเลขสิบเอ็ด
ทีมแคสุดาปืนใหญ่นางพญาตานี วันนี้
พรเทพ
ในชุดเสื้อสีเขียวสลับเหลือง
พิมหลาดครับ และก็หมายเลขยี่สิบครับอนุวาอาลีมามะ
กางเกงสีเหลืองถุงเท้าสีเขียว
หมายเลขยี่สิบสองครับธีรพงษ์ยั่งดี
ดังรายนาม
หมายเลขยี่สิบแปดครับอำนวยเนออ่อน
ผู้เล่น ต่อไปนี้
นะครับหมายเลขสามสิบแปด
หมายเลขสามตวนมูฮัมหมัดไฟซัม
ฤทธวัน เรื่องช่วย หมายเลขสี่สิบสองครับปณิธานพวงแก้ว
นิรอ หมายเลขเจ็ด ชัยศรีอานันต์
ก็รายชื่อเสียผู้เล่นตัวจริงก็ประมาณนี้นะครับ
หมายเลขโซไลท์เข้าไปใน เฟซบุ๊ก หรือว่าเปิดปัตตานี เอฟ ซี ก็ได้เอาละครับ
เอาละครับครึ่งแรกเริ่มขึ้นแล้วครับไปอยู่ทางด้านของสงขลา
เสียงนกหวีดนะฮะอาจารย์สุรพลบ้านโผงให้สัญญาณ
เอฟซีครับ จังหวะนี้เปิดบอลมาครับแล้วก็แม่พักอกเกี่ยวบอลลงไว้ได้เดี๋ยวดูกันจังหวะนี้จะไปได้หรือเปล่าภูเก็ตครับแล้วก็ลากเขากลางมาพิทักษ์โอ้โหตันมาสองตัวแบบนี้พุทธศิลป์
การคิกออฟใน วินาทีแรก เสื้อสีขาวกางเกง
แม่ชี้จุดเกิดเหตุครับ โอ้แล้วเรียกฟาวล์จนได้น่าจะเป็นฟาวล์จังหวะแรกของภูเก็ตครับ
ดูจังหวะภาพช้ากันอีกครั้งครับภูเก็ตเพื่อนคอนครับพยายามจะลุยขึ้นมาครับดูจังหวะแตะหนีทางขวาและโอ้โหกวาด ก็ค่อนข้างที่จะชัดเหมือนกันครับจังหวะนี้เรียกฟาวล์ได้นะครับทางด้านของภูเก็ตพยายามจะพลิกมาทางซ้ายเอาละครับโยกเข้าซ้ายมาตันลูกนี้โอ้โห โอ้โหแล้ว เอเมอร์สันเปโซโต ใบเหลืองไปแล้วนะครับ เอาละครับดูจังหวะพับช้าอีกครั้งครับคิมจีฮายองครับ รากทางซ้ายมาตรงนี้แล้วก็จังหวะ หวดเข้ามาครับของทางด้านเอเมอร์สันเปโซโต้นะครับเอาละครับพรเทพบรรจงมาตรงนี้แล้วก็พิทักษ์มงมาก่อนมาเข้าทางอีกครั้งหนึ่งพรเทพจับจังหวะเปิดยาวมาจังหวะนี้พิทักษ์อีกครั้งหนึ่งเอาละครับดักไว้ได้ด้านขวาครับเรียวจีตรงนี้รากมาทางซ้ายเอาละครับมีภูเก็ตมาแล้วก็ต้องตัด ตรงนี้ไม่ฟาวด้วยอดิเทพเอาละครับอดิเทพแทงมาทางขวาแล้วก็จังหวะนี้ภูเก็ตพยายามจะพลิกมา เป็นใบเหลืองของทางด้าน นี่ครับพรเทพครับโอ้โหจังหวะฟาวใส่ทางด้านของอดิเทพแล้วครับ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก
และก็หมดเวลาการแข่งขันในช่วงครึ่งแรกนะครับ
ปัตตานี เอฟ ซี เสมอกับ
ปัตตานี เอฟ ซี ครับตอนนี้ครับสกอร์เสมอกับทางด้านของสงขลา
สงขลาเอฟซี ศูนย์ประตูต่อศูนย์
เอฟซี อยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ
วันนี้
ทุ่มเข้ากลางมา ทิ้งยาวมาโจนาธานเบนาโดเอาละครับตรงนี้โต้มาของสงขลา เอฟซี แทงมาทางซ้ายหลุดขึ้นมาจังหวะนี้อนุวายิงลูกนี้แล้วก็ติดเซฟแล้วก็ซ้ำมาเข้าทางของนัสรีเอาละครับกลับมาอดิเทพยกกระดกมาทางขวานัสรีเดือเลาะแทงมาทางขวาอีกครั้งก็จะให้ภูเก็ตเจอพรเทพเข้ามาครับลูกนี้โอ้เรียกฟาวได้ครับอลงกรณ์สิทธิชัยครับตรงนี้เอาละครับอลงกรณ์ทางขวามีทางด้านของภูเก็ตฟันคอนเอาละครับโตมาทางขวาตรงนี้ภูเก็ตเปิดยัดเข้ามาลูกนี้วอลเล่แล้วก็โอ้โหพิทักษ์อับดุลรามาน โอ้ดูจังหวะพับช้าอีกครั้งครับภูเก็ตครับ เปิดตัดเข้าในมาพิทักษ์โอ้ยังด้วยขวาครับลูกนี้โอ้โหยังไม่ตรงกรอบนะครับพรเทพ เท้าซ้ายอาราคบรรจงเปิดมาลูกนี้แล้วก็โอ้โหลึกเข้ามาแล้วก็เวียงขวาชนคานแล้วก็ซ้ายลูกนี้โอ้โห นี่ครับดูจังหวะภาพช้าอีกครั้งครับ ทางด้านขวากับเวียงด้วยขวาลูกนี้บอลไปชนคานครับแล้วก็ปณิธานอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะซ้ำครับลูกนี้โอ้โห ยังไม่ได้ครับ และนฤพลตั้งบอลมายิงลูกนี้ชนคานโอ้โหนฤพลโอ้ดูจังหวะภาพช้าอีกครั้งตั้งป้อมตรงนี้กบด้วยขวาครับโอ้โห สามเหลี่ยม และก็หมดเวลาการแข่งขันครับ
หมดเวลา
ก็เป็นว่าปัตตานี
การแข่งขัน
เอฟ ซี ครับ
ปัตตานีเอฟซีเสมอกับสงขลา
เสมอกับทางด้านของสงขลา เอฟซีศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ
เอฟซีศูนย์ประตูต่อศูนย์